วิถีกะเทยแก่ค่ะ Eatery ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านอากงอาม่าค่ะ วิวสิ ดีงามมะเลิศจะตาย ได้แล้วจ้า อันนี้ข้าวหมูอบซอสนะคะ มาพร้อมกับเก๊กฮวยสูตรอาม่าค่ะ เราต้องลองชิมแล้วนะว่าโอเคหรือเปล่า แหม่อยากให้เห็นบรรยากาศเหลือเกิน ถ่ายมุมนี้คือแบบ คุณพระ ต้องยอมอ่ะ มันเป็นบ้านเก่าเนาะตอนนี้มันเป็นบ้านไม้นะคะ อาหารมันก็จะเป็นสูตรเดิมๆเพราะฉะนั้นไปพร้อมกันเริ่มจากข้าวหมูอบซอสโอ้โหแค่ช้อนตักอะก็พอแล้วปะอืมไม่ได้จริงๆต้องถ่ายให้เห็น ขออนุญาตนะ ดูดิ ดูนะ ดูหมูนะ โอ้โห ดูดิ ยุ้ยจะไม่ต้องแบบ ดูดิ นี่ไม่ได้กดออกแรงอะไรนะเนี่ยและต้องฝั่งนี้เนาะจบทุกอย่างจบ ฉันจบที่ตรงนี้ อร่อยจังเลยอ่ะ นี่ใช่ปะที่เขาบอกว่าบรรยากาศดีๆอ่ะทำให้กับข้าวยิ่งอร่อยขึ้น กับข้าวดีมากค่ะ แล้วก็อร่อยมากด้วยอืมขออนุญาตทานน้ำเก๊กฮวยแป๊บนึงนะอืม ฉันกินฉันรู้เลย นี่คือ นี่คือเก๊กฮวยจริงๆอ่ะ มันคือเก๊กฮวยที่แบบไม่ได้ใส่น้ำตาลจนหวานนะ มันคือเก๊กฮวยที่มันยังแบบ มีกลิ่นหอมๆของเก๊กฮวยอ่ะ แล้วแบบมันจะมีความแบบติดขมนิดๆ แต่อร่อยนะ มันเป็นกลิ่นที่แบบกลิ่นกลิ่นเก๊กฮวยจริงๆที่กินตอนเด็กๆอ่ะ อร่อยมาก เกลี้ยงเกลาในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ให้เห็นว่าหมดจริงนะ ฉันไม่ได้กินเล่นๆ นะคะ บ้านอากงอาม่านะคะ ค่ะ ก็ มากันได้นะคะ อยู่ ตรงศาลเจ้ากวนอูนะคะ เข้ามาในซอยสมเด็จเจ้าพระยาสามนะคะ ผ่าน อุทยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีมานะคะ สุดเลย สุดซอยเลยนะคะ ริมแม่น้ำ จะอยู่ริมแม่น้ำแบบนี้เลย คุณก็จะได้ไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้ เหมือนที่ดิฉันเห็นนะคะ เลิศ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ อิ่มมากวันนี้รสบรรยากาศดี อาหารดี ปรีเปรม